สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาพัดบะเขือขม่าแล้วเนาะ เล่นโทรศัพท์งอกแงกงอกแงกมาละ พัดใส่หมูเจ้า ทำกับข้าวแกงแกงใส่พริกเนาะ ป้าป้าเปิ่นปะกินเนี่ยกะก็เลยพัดบะเขือบะเขือยาวอะเจ้า มันเป็นบะเขือสีม่วงเนาะ อันเนี้ยบะเขือสีม่วงของเมืองนอก <coughs> มันม่วงแต่นะ มันไม่ใช่ว่าม่วง นี่เหรอ ม่วงได้เลย ป้าดาวซื้อมาเยอะนะ มันจะมีแกนสั้นก็มีแกนยาวก็มีเนาะ มันเป็นบะเขือแบบคนบ้านๆมันปลูกเนาะ มีงามผ่องมางามผ่องเอียกะเนี่ยม่วงแต้ๆเลย อันนี้คือของแต้เจ้าถ้ามันสีม่วงสีดำๆแบบนี้นะ เนี่ย หน้าห่อนี่มีเยอะเปิ่นเอามาขายกันเนาะ ไปเจ้าป้าดาจะเอาไปพัดแล้วเนาะ ขอน้ำมันใส่สักหน่อยก่อนเนาะ ประมาณสองจ้อนเจ้า สองจ้อนโต๊ะ ผัดมะเขือผัดมะเขือ ใส่หมูเนื้อแดง โอ้ เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเจ้า ลืมเอาอัน ตีบังเตาแก๊สเนี่ยเจ้า ต้องเอาใส่นะโหน้ำมันกระเด็น กันเดี๋ยวก็มาต้องไปทำอะไรอย่างเจ้าเวลาเขาบอกเอาบังอ่ะ ต้องมานั่งเจ็ดยืนเจ็ดอยู่เนี่ยเจ้า ขึ้นไปเหี่ยวบนบนนะถ้าบอกเอาบังนะนี่นะถ้าเขาเอาบังเอากล้องอินแคนน้อยเนี่ย มันเทาไปน้อยหนึ่งเนี่ย จะคั่วเสียงดังลงลั่งลงลั่ง มันก็บ่ใครดีเนาะ เพราะว่ามันเป็นแฟต ซ้ำเปิดหลังบ้านนี่เจ้า ห้องข้างๆนี่บอกก็จะได้รำคาญเอาอีกอะ จะพัดจะเจ้าอย่างก็ต้องระวังเสียงดังก้องก้างก้องก้างน้ำก็บ่ดี เพราะว่ามันจะเป็นบ้านของเฮาเนาะ ใส่หมูเนื้อแดง อันนี้เนื้อแดงแต่เลยนะเนี่ย ให้จะมาถึงสองขีด ประมาณสักขีดปลายเนี่ย โอ้ หมูเป็นขีดๆนี่นะ ลองเอามาสไลด์บางๆ ได้เยอะนะ นี่สักร้อยห้าสิบกรัมอ่ะเนี่ย ทีนี้ก็เอาบะเขือก็ใส่เลย หั่นป้าดาวหั่นบะเขือหัวแหละ เนี่ยแหละ สิ้นละคำแล้วเจ้า เออป้าป้านี่นะ ป้าดาวเอาน้ำเข้าใส่ในบะเขือตะกี้ มันต้องใส่น้ำอยู่แล้ว เอาซีอิ๊วญี่ปุ่นเข้าใส่ไปเจ้า ซีอิ๊วญี่ปุ่นเวลาใส่ผัดมะเขือมันจะอร่อย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนี่เยอะก็บ่ได้นะมันจะเค็ม ซอสหอย โอ้ได้ใส่สามอย่างนี่ก็พอแล้วเจ้าเครื่องปรุงอ่ะ ใส่เยอะไปกว่านี้ก็บ่ล้ำละ ผัดมะเขือนี่ ก็เหมือนคล้ายๆเนี่ยเนาะ อบมะเขือ ก็เดี๋ยวป้าดาวต้องปิดฝาหม้อนะ ถ้าปิดฝาหม้อบะเขือนี่มันจะแข็ง มันจะอร่อยเจ้า พอแล้วป้าดาวเอาน้ำก็ใส่ให้แล้วเอาใส่ตัวบะเขือมาตะกี้ มันต้องใส่น้ำก็เดี๋ยวเอาอบ อบถ้ามันนี่นะถ้ามันอ่อนนะบะเขือนี่นะ น้ำนี่ก็แห้งหมดก็เดี๋ยวพอแล้ว เอาละป้าดาวจะเอาฝาหม้อปิดเลย เครื่องปรุงซีอิ๊วขาว ซอสหอย โซยุญี่ปุ่น ซีอิ๊วญี่ปุ่นน่ะ ที่เปิ้นเอามากินกับปลาดิบนั่นแหละ ซอสหอยซีอิ๊วขาวแล้วแต่ชอบยี่ห้อไหนก็ได้ ผัดบะเขือนี่นะถ้าบะปิดฝาหม้อนะ ถึงมันจะสุก แต่บะเขือนี่มันจะแข็งบะล็อกก๊อกแก๊กเจ้า บะล้ำ กับบะเขือเจ้า เวลาผัดบะเขือนะเอาฝาหม้อเขาปิดเถอะ ถ้าบะปิดบ่ได้เจ้ามันแข็งบ่ล็อกก็แก๊กกินมันจะอร่อย ถ้ากลัวมันไหม้หม้อก็เอาน้ำเยอะกำเดียวมันก็อ่อนกำเดียวน้ำมันก็แห้งเจ้าบ่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเหลือ แต่ถ้ากินข้าวสวยก็ควรมีน้ำรองแรงสักหน่อยหนึ่ง โหถ้าทายเอาหมดก็เมินขนาดกันเนี่ย ป้าดาวยังทายตัดเกิงตัดกลางเนี่ย ผัดมะเขือผัดมะเขือค่ะ หรือว่าฝนมันจะตกวันค่ำ ตกตอนเจ้า เพราะมันแรง หยุดเลย มีแดดละ มะเขือนี่มันแก่นะเนี่ย ต้องอบเจ้า มาอบมาได้ เอาพริกไทยเข้าใส่เจ้า เอาผงชูรสเข้าใส่ พอละ ใส่เครื่องปรุงถึงสามอย่าง ผงชูรสก็ต้องเยอะก็ได้ โอ้ สอบกระทะใบเนี่ย สอบขนาดนั้น สาวสี่สาวห้าปีแล้วก็หากระทะใบเนี่ย พอมันขาวจุโละอยู่นะ ใจผอยเล็กกับเจ้าคัดเลย แล้วมันหนา มันอด มันทนขนาดเล็กกระทะใบนี่ สมัยนี้ กระทะบาง ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ผัดบะเขือค่ะมา บะเขือยาวเจ้า บะเขือสีม่วงเนาะ ป้าดาวสอบทำแบบนี้แหละ เหยาะน้ำเข้าไปเจ้า อบให้มันแห้ง พอเราเป็นอันเป็นสิ้นเป็นสิ้นถ้าเรามันบ่จะเละแล้ว เขาคอยกลับเปิ่นเขาจะไปก้นแบบ ชนิดว่าก้นเป็นก้นตายก็เจ้า เขาก็ต้องระวังกลัวมันเละมันก็ ใจหมูเนื้อแดงเนาะ น้ำมันก็ใส่เต่าที่หันเนาะแล้วแต่ใส่นักใส่น้อยอีกก็สอบไผ่สอบมันเนาะ จะพัดแหมยังก็ได้เจ้าพัดแบบแห้ง พัดแบบที่นี่ว่าให้มันอมน้ำมันนั่นน่ะ อันนั้นก็แหมอย่างหนึ่งเนาะ ลำคนละอย่างเจ้า ป้าดาวมันจะว่าบ่เคยทำทำมาหมดอะเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเนอ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ